ชีวิตอะ
ลุงเอครับตรงพุงลุงสามารถเอาของออกมาเหมือนโดราเอมอนได้ไหม
ครับ <laughs> มีแต่มีแต่ไขมันนะฮะไม่มีของวิเศษเอาอีกก็จริง
ไออ้วน ยินหยางต้องมีขาวและดำก็เหมือนลุงเอคอดำแต่ลิ้นขาว
อ่า ทำไม <laughs> หินหยางนะครับนี่หินหยาง
รักแร้เคลือบคาร์บอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหม็นเปรี้ยว
โอ้ยสัตว์มึงเป็นกันนักหนาเนี่ยด่ากูอยู่นั่นน่ะเออไอ้เหี้ยนี่
ขอเอาแท่งงัดถังงัดถังงัดถังงัดแทงรูงัดถังงัดถังงัดลุงเอครับช่วยอวยพรน้องอรุณหน่อยครับน้องอรุณจะได้เป็นพ่อแล้ว
งัดทางงัดทางงัดทางงัด ชีวิตพวกมึงเนี่ยครับ เฮ้ย
พ่อพันธุ์แม่วัว คนจูดี้ใหญ่มักจะหูตึงแหม่เครื่องหมายตัวหนอนไม่ต้องมาทำเป็นได้ยินนะบักปึกเอ้ย
ที่กู อะไรนะ อะไรนะ พูดอะไรนะ ฮะ
จริงรอเอ
จริงกูไม่ได้ยินไอ้จริง
เริ่มขึ้นหัวขึ้นคอหรอครับ
ไม่ใช่เริ่มขึ้นหัวน้องมึงดูดีๆเถอะอี
ไอแหวกกอย่าไอบ้าห้าร้อยไอปลวกใต้หลังคาไอหน้าปลาจวดไอกรวดท้องร่องไอปลาไม่กินเบ็ดไอเห็ดสามสีไอชะนีสามรสรักนะ
เป็น โอ้โห
ผมอยากให้ลุงไปทำปากกระจับเพราะผมกลัวลุงเดินเดินอยู่แล้วปากลุงมาห้อยอยู่ที่ตีนผมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุง
เป็ดสามสีชะนีสามรส โอ้โห ให้กำลังใจไงก็ด่าอยู่ดี
แม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่ฟางพิจิตรแม่ทิพย์เมืองจันแม่จรัญเพชรบูรณ์
อ่า อืม อืม อืม
อ้าวแล้วแม่นุชไม่มาหรอ
แม่นุชไม่มาเขาอีก
ลุงเอผมสงสัยคนที่ผมชอบจะให้ของขวัญผมผมขอเขาเป็นแฟนเขาบอกว่าขออะไรยากไปหมายความว่าไง
อ่า หมายความเขาไม่เอามึงไงสัตว์ง่ายๆเลย
ลุงครับหน้าเหมือนไอ้กระตังเลยครับไปที่ไหนก็มีแต่คนมองรู้ไหมทำไมมนตาเขไอ้ขอขอโดเนทไม่สุภาพเลยหยาบคายมาก
เขาไม่เอามึง มึงมองหน้ากูดิไอ้หนู เขาไม่เอามึง เออ
ไอสัตว์
เอา ใช่บนขาเรา
แว่นตากรองแสงที่ดีต้องแว่นออฟนุชน้ำที่ดีต้องน้ำจีมิด
นะฮะ อ่า อ่า นะครับชีวิตพ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับบอกไอ้นุ่นหายงอนทีครับ
กูปรับอารมณ์ไม่ทันเนี่ยเพื่อน กูไม่รู้จะอะไรดี
ใครถามไอ้อ้วนคอดำ
มึงว่ากูคอดำแต่สาวๆอยากซอกไซคอกูตอนนี้กูบอกเลยเยอะแยะไปหมดอืม
เฮ้ยลุงเอมันกล้ามจริงๆนะลองคอนเทนต์เล่นกล้ามไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกล้ามลงพุงที่ร้านครับผมมีคำถามดาวศุกร์นี้ต้องใช้น้ำมันอะไรทอดครับ
อ่า ไม่รู้แม่งหรอกนะดาวศุกร์ใช้อะไรทอดนะ
ลุงเอครับผมกำลังจะแย่ลุกขึ้น
ครับ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
หันหลัง
ข้างหลัง
ไอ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 
คืออะไรอย่างนี้คืออะไร
ลุงเอครับคางลุงเอนี่แยกจริงตั้งแต่เกิดหรือมาแยกตอน
ครับ
stream เอาคอนเทนต์ครับ
กูไม่เคยจ้าแยกเอาคอนเทนต์น้อง
สุภาษิตเห็นช้าง
ขี้อย่าขี้ตามช้าง
เลี้ยช้างน้ำร้อนปลาเป็น
อืม น้ำเย็นปลาตาย
น้ำเย็นชื่นใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักเลียพเนจร
อ่าอีชื่นใจ นักเรียนพเนจรด้วยนะครับน้ำเย็นชื่นใจ
เลิกต่อเลโก้แล้วไปละหมาดได้แล้วปรีชา ตุดเน่าครับยาหลังอาหารต้องกินข้างหลังอาหารหรือกินข้างหน้ายาครับ
กูไม่รู้แม่งหรอกน้องยาหลังอาหารมึงจะกินหน้ายาหรือหลังยา
รักลุงเอนะครับลุงเหมือนบ่อน้ำชโลมใจในโลกที่ใจร้ายเลยครับใช่ครับหมายถึงกระทะทองแดง
ครับ เฮ้ย บ่อน้ำเหรอ
จริงไหมครับที่ลุงท้าตะวันฉายกับซุปเปอร์บอลสองรุมหนึ่งแล้วลุงต่อให้เอามือไขว้หลังหนึ่งข้างสู้หรอครับ
จริง เอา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  กูเก่งจังวะไอ้เหี้ยกูดูแลมโบ้เยอะน้อง
ลุงลุงล้มรถหรอครับหายไวๆนะครับ
กูไม่ได้ล้มรถน้องกูไม่ได้ล้มรถโพสมาโลน
โมวะ
โมเหี้ยอะไรกูพูดเรื่องจริง
ฮะ
ฮะ
จริงเหรอขอรับท่านขุนพระยาเอ
จริงไอ้ จริงพระคุณนะเออเนี่ยมึงไม่เหมือนตรงไหนมึงเอาปากกามาวงไอ้ควายจริงเหรอพ่อมึงเถอะ
หราจ้า
จ้า จ้าจ้า มึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย จ้า
ผมสงสัยครับลุง
ครับ
วันวาเลนไทน์
อ่า
นี่ต้องทายปากครับว่าวาจะไปเลนไหนอูอูอูอาอาอา
กูไม่รู้แม่งหรอกว่าจะไปเรียนไหนอ่ะเรียน offlane เรียน carry กูไม่รู้หรอก
หมูไม่ขาดละหมาดไม่เคย
อ่า
เนี่ยพอลุงเขากลับมาไลพวกมึงก็รุมด่าเขากันไอพวกเฮีย
เออ จริง
สมองหมาปัญญาอ่อน
จริง ด่ามัน
เออเฮียไรกูด่ามึงอะเอ ลุงเอครับกรุงเทพมีกี่จังหวัดครับ
เจ็ดสิบเจ็ดใบละเจ็ดสิบหก
กรุงเทพบ้านพอมุงมีหลายจังหวัดหรอไอเคย
เออไม่ใช่
ลุงเอจะเล่น Red Dead Redemption สองวันไหนครับ
หมายถึงประเทศไทยใช่ไหมประเทศไทย
เบื่อคนโดยี่สิบวะกูใจป่าให้ลุงเลย สี่พันเก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งมาโลนได้มาลัย
มึงไงมาอะไรเหี้ย
ลุงเอครับผมโสดจนหรมไม่แข็งแล้วควรยืดหรมเหมือนหมัดลูฟี่เพื่อพิชิตใจสาวดีไหมครับ
ครับ อืม น้องน้องน้องมันมึงกี่คนเรายืดหำไม่ได้ครับมึงอย่ามึงอย่าเพ้อเจ้อ
ด่าเพื่อนลุงเอครับเทพเอไรชอบตั้งคำถามครับ
ครับ เทพเออะไรวะ
เทพนี้มิด
อืมท่านเคบาสขอเต้นหมอลำ
ลุงเอครับบอกแฟนผมหน่อยครับว่าเลิกดูไอโลนนี้ได้แล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแยกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอโลน
อ่า อ่า เฮ้ยแฟนเลิกกับไอ้เฮียนี่สิมากับลุงเอเนี่ยลุงเอเอาเอง
ลุงด่าไอโบ้หน่อยครับมันชอบเดาโหดๆนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้อยซอยตันจากบางปูเบบาย
ไอ้ต้อย ไอ้ควาย
ลุงเอครับผลการวิจัยบอกว่าโลโก้ไม่สามารถทำน้ำโกโก้ได้ครับ
โหดไหม มันไม่มีใครเอาโลโก้ไปทำน้ำโกโก้เลยไอ้ควาย
ลุงเอครับตอนนี้ผมกำลังใส่หมวกรูไหมว่าทำไม
ครับ ทำไมวะ
ใส่ที่หัวกูหนักที่หัวพ่อมึงหรออยากรู้ทุกอย่างปรีชาทำไม่ยังไม่ไปละหมาดอีกระวังอัลลอฮ์ทำโทษนะปรีชา
เดี๋ยวกูจะเป็นกูจะกูจะบ้าจี้จู่ๆจะไปเดินไปละหมาดแล้วนะน้องมึงอย่าดูบ่อยนะ
พูดไปเรื่อย
ก็มึงไงโดเนทมันบ่อยไอ้เหี้ยกูจะไปละหมาดเอาจริงๆแล้วนะเนี่ยทุกคนดูดิ
เวลาลุงเอพูดอะไรจะโดเนทแทรกทำไมวะเวลาลุงจริงจังชอบพูดแทรก
เออจริง
ละมะรุงจะแทรกทำไม ลุงเอครับร้องเพลงโซคูหน่อยครับ
ครับ เลี้ยงส่งให้
อยากฟังซากอ้อยไม่ได้อยากฟังเลี้ยงส่ง หายไปสองวันไม่เห็นใจคนไม่มีไรทำหรอวะร้องใครได้บ้างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโหนกระหังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกันจอมพแนงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสายไหมต้องยุดยา
ใช่ไหมต้องยุดยา
มองแวบ ลุงเคยเห็นหมาตัวผู้ดึบดึบตัวเมียแต่อิจฉาเลยไปถีบตัวเมียสุดแรงแล้วให้ตัวผู้ขึ้นแทน
เดี๋ยวนะกูไปเอาหมาเนี่ยก็ว่าหนักเลย
อันนี้จะตอนไหนครับต่ออันไหนครับอยากต่อด้วย
กูดูว่าหักมุมจัด หมาเอากันอยู่ตัวผู้กับตัวเมียดึบๆกันอยู่
ลุงเอครับผมทำจีบีเห็ดปลวกมากินจีบีตอนนี้บ้านไม้เหลือแต่ตอแล้วครับเยซัส
กูไปถีบตัวผู้ออก ไอ้ยีตัวเมียออกแล้วกูไอ้หมาตัวผู้ดึบกูแทน อี ไอ้เหี้ย
จริงหรอ
จริง
ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหี้ยอะไรมึง
เชื่อก็ได้
ไอ้เหี้ยไปเด้าหมากันหนักเลยไอ้สัตว์ไปถีบตัวเมียออกกูจะหลุด
หน่วยนักวิจัยถ้าผมเป็นไอติมลุงจะดูดหรือจะเลียครับ
กูเลียแม่งหรอกเฮ้ยไม่ใช่
มันอาจจะพุ่งไปเสียบดากแม่มุงก็ได้
ตอบผิดตัวผิด
ลุงเอครับใบสั้นใบบุญบุญถึงเลือกชื่อหน่อยสิครับจะเอาไปตั้งชื่อควายเอาชื่อเอละกัน
ครับ เอา อืมนั่นไงแต่ให้กูเลือกไอ้เหี้ยนี่
ลุงเอรอยสีแดงตรงหน้าฝั่งขวาเป็นรอยสักหรือหกล้มครับ
อ่าเป็นรอย
หกล้มถ้ำใหม่ๆไปหาหมอหิวเงินเกินไปนะ อกหักเรื่องเล็กอดเหยียดเรื่องใหญ่
น้อง
ลุงขยะไม่รับรีไซเคิลครับนักเตะคนไหนน่ากลัวติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพ่อมึงนั่นแหละถืองู
โอ้โหชื่อกู เมสซี่ถืองู อืมนั่นแหละ
บนไรวะเอ
อืม
คืนนี้ลุงว่างพอดีหนูอยากเจอลุงค่ะลุงหล่ออะถ้าหนูเจอลุงหนูคงหนูคงทืบปากลุงอะอีดอกไอลุงเอครับพี่ต่อตั้งนานได้แค่นี้หรอ
ครับ มึงไม่ต้องเรียกลุงแล้วไม่ต้องครับหรอกถ้าใจลุงอ่ะมึงก็ให้ลุงไปเลย
ไอเอหัวคู ไว
โอ้โหด่าแบบลากยาว
ปากอย่ามากให้เหมือนน้ำหนักไอสัตว์
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันด่ากันอย่างนี้แล้วน้อง
ทำไมยาแก้แพ้กินแล้วต้องนอน
ทำไมวะมันง่วง
เพราะคนแพ้มีสิทธิ์แค่ฝันจนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
ตัดดิจนไม่เห็นกับตาจนพระใจมาเจ็บตัดดิเอาไปตัดดิช่วงนี้คำคมแบบนี้มาแรงอีก
ก้าวมาให้ถึงเท้าดอบบี้ ดอบบี้เป็นอิสลามแล้ว ลุงเอครับเคยคิดที่จะนำเงินโดคนดูไปซื้อสโมสรบอลมัดแล้วเปลี่ยนชื่อบอลมิดปะเคอ
คำคม คำถามมาแรง นะฮะ บอลมิดเธอ
เคนชาน่าเต็งเน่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 งเต็งเน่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 งเคนชาน่าเต็งเน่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 งเต็งเน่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 ง จีบีทำจีมิกะป่องได้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนฝากถาม
อุ้ย
บุหรี่เป็นภัยต่อชีวิตลูกตามิตรเป็นภัยต่อสมองเด็กไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมศาสดาเผยแพร่ความโง่ให้เป็นกำลังใจเล็กๆนะคะไม่มากเห็นโดนด่ามาเยอะแล้วค่ะสู้ๆค่ะลิงอูรังอูตัง
สัตว์ละครพอแต่ละคร
เผยเซอร์อิสักนิวตันค้นพบแรงโน้มถ่วงตอนที่รู้ว่าชักวาวแล้วน้ำมันหยดลงพื้นทับหลังน้ำพุ่งมานาน
สัตว์ ไอ้เหี้ย น้องมันโดนตรงโหนกตรงเนี้ย ตอนลงอ่ะเหมือนมัน
ไก่เขาจ่ายไม่เยอะหรอกครับถึงใช้ทิ้งใช้ขว้างแบบนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่รักสปอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอนแมรงให้หมด
การละครเนียนมากครับเนียนป้ามึงเถอะไอ้เหี้ยใจหายเลยอ่ะ
รอยสักแรกมาหรอครับลุงเอ
ไม่ได้แลกครับน้อง แบบวูบขึ้นมาเลยอ่ะ
ลุงเอครับเบ่งกล้ามให้ดูหน่อยค่ะขอแบบแอคแอคเซ็กซี่เซ็กซี่หมดตัวแหละใจยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
หมดตัวเอ้ยอันนี้มันเพลงของยังเจ็บสันหลังอยู่เนี่ย
มีตัวเลือกหนึ่ง จี บี สองไอไข่กรูมมิ่งสามออฟตุด
ไข่กูมิ่ง
คำถามคือถ้าลุงเอลุงเอจะใช้อะไรยัด
อืม
ลุงเอคะบอกรักแฟนให้หน่อยค่ะแฟนชื่อพี่บุ๊กทำปากมาวาวะด้วยนะคะ ไทยสุภาษิตอีกครับดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูทำชี้โพงกระรอกยิงปืนนัดเดียวปอมุงไทย
มึงไม่ต้องถามว่าทำไมมันอยู่อย่างนี้ได้นะ
ลุงเอครับนกอะไรบินเร็วที่สุด
ครับ นกนกนก เอฟ สิบหก นกเจ็ต
กูก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ากูรู้จะมาถามเหรอ
เอา เอา
ลุงเอโคอัพทำเสียงสคูปบี้ดูแล้วร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับมันสำคัญกับชีวิตผมมากครับ
ครับ
ลุงเอครับเมื่อคืนผมฝันว่าลุงอมผมน้ำแตกด้วยครับ เออย่าหาเรื่องบิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมการละคร ลุงเอครับผมรักเขามากรักแม่ลุงไหว้พ่อสิลูก
ครับ เฮ้ย อ่ะสวัสดีฮะ ฮะ เนี่ย
กล้ามแน่นมากๆเลยครับดูมีมวลกล้ามเนื้อเยอะครับฉะนั้นขอดูรูสวัยได้ไหมครับ
น้องมึงชมกล้ามกูแต่ขอดูดูสวัยเฮีย
เอผวนคำได้ไหม
ได้ที
ไหลโดนจอ
หล่อโดนใจ
ไหลมากกว่าคอ
หล่อมากกว่าใคร
อวยหัวเค
เอหัวกล้วย
สหพันธ์ฟุตบอลฟีฟ่าเผย
เผย
ฟุตบอลกระชับมิตรไม่ได้หมายถึงรูถูดตามิตรกระชับแต่อย่างใด
<laughs> คือฟุตบอลกระชับมิตรไม่ใช่หมายถึง
รถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้สตาร์ทไม่ติดเป็นที่หัวเทียนหรือเป็นที่อะไรครับกลับบ้านไม่ได้
ดักพ่อกูกระชับอย่างแต่อย่างใดนะฮะ อ่าเป็นที่มึงเนี่ยแหละอ่าอยู่นั่นเฝ้าบ้านพ่อมึงไปตามอย่ากลับบ้านมึงแหละมากๆก็โกรธนาน
กล้องลุงมีปัญหาไหมครับทำไมมันดำที่คอกับจักกะแร
น้องน้องมึงอะมีปัญหามากกว่ากล้องกลัวไม่มีหรอกนะดำที่คอพ่อมึงเถอะ
พูดว่าหมวยเซ็งหน่อยครับ
หมวยเซ็งเนี่ย
ลุงเอครับความรักก็เหมือนกาแฟแรกๆทำให้ใจสั่นหลังๆทำให้ตาสว่าง
เฮ้ยตัดดิสัตว์ตัดดิ
รถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้สตาร์ทไม่ติดเป็นที่หัวเทียนหรือเป็นที่อะไรครับกลับบ้านไม่ได้
มึงขายเถอะน้องแล้วมึงซื้อจักรยานขับไส้ควาย
พี่เอขาที่เขาว่าใต้วงแขนเคลือบช็อกโกแลตน้องลินลี่อยากชิมจังเลยค่ะว่าจะหวานขนาดไหน เอคะ
นะครับ ขา
ยัดเยียดความเป็นผัวให้หนูหน่อยค่ะหนูชื่อพัก
อยาก อยากจะยัดเยียดให้น้องเลยเฉย เช็ดโต๊ะ
มีความลับของเลโก้มาบอกกลุงอยากรู้ไหม
อ่าความลับเลโก้
เอาหูมาใกล้ๆ
ความลับเลโก้
ก็บอกว่าความลับอยากรู้ไปหมดนะ
โอ้ย
แอบชอบคืองานหลักแอบรักคืองานรองแอบมองคืองานอดิเรก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โดนปฏิเสธคืองานประจำ
เรียบร้อยเจ็บจัดอีสัตว์
ไลฟ์นี้สนุกมากๆเลยครับให้ฟีลเหมือนดูคนอินเดียทำอาหารเลยครับกลิ่นเปรี้ยวลอยทะลุจอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมนฮี
ขอบคุณมากครับ อินเดียทำอาหารป้ามึงเถอะ
ลุงเอครับช่วยบอกฝันดีนะคะฟลุกทีพอดีทะเลาะกับเมียและลุงเอก็มาเป็นเมียผมที
ครับ เอาเอาไอ้ อย่าจังไรเถอะน้อง
หุบปาก
เอา
พูดได้
ไอ้ควาย
หุบปาก
เอา
หุบปาก
เอา
พูดได้
ไอ้ควาย
หุบปาก
เอา
พูดได้แต่อย่าพล่าม ครับ
Happy Birthday น้องน็อตนะครับมีความสุขมากๆนะครับ
หรอต้องรู้ไหมอ่ะ
เอาเขามึงถามไอ้เฮียน็อตดูนุ่นนานต้องรู้ไหมวันเกิดวันไหนสัตว์กูก็ไม่รู้แม่งหรอกไม่ชวนกูมั่ง
รถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้สตาร์ทไม่ติดเป็นที่หัวเทียนหรือเป็นที่อะไรครับกลับบ้านไม่ได้
เออ ไปที่พ่อมึงนั่นแหละ
ลุงเอคะถ้าความรักคือเกมทำไมเราเป็นแค่ตัวประกอบที่ไม่มีสิทธิ์ได้เล่นเลย
ครับ โอ้โห
ชอบบิดคนดูบอกพอทนแต่พ่อชื่อมิตรคนดูบอกพอเลยลุงเอครับต่อไรครับแต่ผมว่าต่อไปนี้จะมีแค่เราจะดีกว่านะครับ
ตัดดิ ตัด ตัด ครับ ต่อเลโก้ครับ เฮ้ยตัด
ลุงอวยพรผมทีครับพรุ่งนี้ผมต้องรวมทีมอเวนเจอร์สู้ทานอสครับถ้าอวยพรไม่ได้ก็ขออวยคมลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮะเสวะ
เป็นเฮียอะไรรวมทีมสีดำมันหายไปอันหนึ่งอีกแล้ว
ลุงเอครับลุงเอครับแฟนผมน่ารักมากเลยครับ
ครับ ครับ เออดีใจด้วยอีเฮีย
ลุงเอหล่อมากครับเทียบสารรูปกับขวายพึ่งคลอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนเฮียไรเสื้อขาวกว่าฟันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจอดรถก่อนเจอแยกคาง
นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห โอ้โห จอดรถก่อนเจอแยกนะครับ
ลุงเอครับ
ครับ
ฝากถามแม่ผมทีว่าทำไมถึงตั้งชื่อผมว่าจงจงมงผมเกิดมาสามสิบสองปีผมอายชาวบ้านมาก
ว่า คือมันทุกทุกความหมายมันทุกมันมีความหมายน้อง
นี้เป็นประวัติศาสตร์ที่ลุงเอต่อเลโก้ใช้เวลาไปแล้วสามชาติกว่าจะเสร็จตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ
นะฮะ ไอ้คนนี้อะไรชื่อจงจงมง น้องเขาอาจจะมีความหมายในของเขานะครับ
ลุงเอค่ะหนูชอบลุงเอค่ะจีบได้ไหม
ครับ จริงเหรอครับจีบได้ครับ
หนูอายุสิบห้าค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำรวจมาจับมันเลย
มึงไปไหนก็ไปไป เอ้ยเฮียมึงไปไหนก็ไปแม่ง
ต่อให้จะขับรถไปไกลแค่ไหนก็มีแต่ที่กับรถแต่ไม่มีทางที่เขาจะกลับมาตัดตัดเลยล้านวิว
เฮ้ ย ตัดดิล้านวิวอีกแล้วเนี่ย
สกิบิดี้ตอยเล็ตเต้นพ่อตายแม่ตายยืนเป็นตุ๊ดลุกทำไมเสรอ
อ่า อืม ให้พ่อมึงทำทันเถอะน้อง
ที่ทำตามไม่ทันพ่ออ้วนลุกไม่ทันไง ตรงสี่แยกมันเขียนว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดแต่ทำไมเลี้ยวซ้ายแล้วมันผ่านตลาดวะมึนตึบลุงครับวอตแปลว่า
อะไร
กูถามมุงว่าวอตแปลว่า
อะไร
มุงรู้เรื่องปะกูถามว่าวอตแปลว่า
ก็อะไร
งัวจริง
เอ้า อะไรอ่ะ
นักลุงผมมีทางให้เลือกสองทางซ้ายแม่ขวาพ่อลุงจะเลือกไร
อ่า ไปไปซ้ายไปแม่แล้วกัน
กูตัดสายเบรกตู้แม่มุงตาย
เอา
ลุงเอครับช่วยสาธิตอาการของคนเซียนเสวรูโบงวัวหน่อยครับเครื่องหมายดอลลาร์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 ชัดเลยน้องอรุณราชารูโบง
ครับ คนเฮียอะไรเสี้ยนเสียวระบงหัว ไม่ใช่กูไม่ใช่น้องอรุณราชาลูโบงน้อง
ลุงเอครับสมมุติว่าลุงเข้าไปในรามเกียรติ์ลุงอยากทำท่าหนุมานแหวกรูสวรรค์กับพระรามไหม
ครับ หนอหนุมานแหวกรูสวรรค์เฮียอะไรมึงเนี่ย
ผมโตมาถึงได้รู้ว่าชินจังไม่ใช่การ์ตูนแต่เป็นเพียงความรู้สึกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอามัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจงกรม
โอ้โห ชินจังไม่ใช่การ์ตูนแต่เป็นความรู้สึก
ลุงเอครับลุงเอครับตามยายเขียวกลับบ้านหน่อย
ตัด ตัด ตัด
คนทำคีย์บอร์ดเผยที่เอ็มอยู่ข้างเอ็นเพราะมิดข้างนุช
<laughs> ครับมิตรข้างนุช
ตำรวจกำลังตามหาเอเองให้เราพูดให้มันจบจบไปไหม
อ่า
สั้นๆเลยนะ
อ่าจบจบไปเลย
เน่าตู้บีทีให้มันจบจบไปเถอะเอ ลุงข้างล่างมีกบเวลาเศร้าอย่าขับรถนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันมีแต่ที่ปัดน้ำฝนไม่มีที่ปัดน้ำตา ตัดล้านวิว เอนี่การปล้นคนดู ติ๊กตอกอยู่ครับบุญเบศอยากไปดูบักลุงต่อเลโก้เลยครับฮ้าวฮ้าวฮ้าว
ตัดดิ
ไออสุจิหลงฝูงเครื่องหมายดอลลาร์ไอคนทิ้งพี่ทิ้งน้องเครื่องหมายดอลลาร์ไออสุจิตามิตร
โอ้โห เรียกกู โอ้โห อสุจิหลงฝูงนี่สัตว์
ผมชื่อจงจงมงจริงๆแต่หลังๆคนเรียกว่าฟลุกเพราะเคยโดนรถเหยียบแล้วไม่ตุย
อ่าก็ดีแล้วชื่อฟุกก็ได้นะครับสะสมไป
เอครับไปกินเบียร์กันสักซ่องป้องไหมครับต่อด้วยการซ่องน้ำเออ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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อมึงตาย
ครับ เอา
กุว่านะโดที่ถามหาฝาถังรถสกูปปี้ไอโดจนเอาเงินไปซื้อบิ๊กไบค์คันใหม่ได้แล้วมั้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอยิ้มอยู่ในใจ
เออ
ทำตัวสืบเก่งเป็นโคนัน
ทำไมอ่ะ
พอรู้ความจริงแล้วโคม่าเลยรางวัลคนเสร่อ
เฮ้ยทำตัวเป็นโคนันพอเจอไปโคม่าเลยตัด
ลุงเอครับรักลุงครับเงินผมหมดหน้าตักเลยครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องตัวสำรองต้องเดินด้วยน้ำตา
เฮ้ยไม่ต้องตัดอันนี้มุกเยอะแล้ว
ถ้าอยากต่อเลโก้เร็วๆลุงต้องเจ็ดสิบสาม square root สี่ จากนั้นสูตรเมทริกและหารสองแคลคูลัส
คืออะไรวะ น้องน้องแคลคูลัสพ่อมึงเถอะ
ผมมั่ว
เออมึงจะพูดทำเหี้ยอะไรน้อง
มีอะไรกับจีบีระวังเขาถอนนะไอซัสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมว้าว fantastic เลี้ยวซ้ายห้าร้อยเมตร
เมทริกแคลคูลัสทุตตีนเนี่ย แม่งสุดท้ายมึงมั่วกูจะหลุด เลี้ยวไปไหนอ่ะ
ตรงไปอีกหนึ่งร้อยเมตร
ไปไหนอ่ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายสิบเอ็ดตรงไปชนพ่อมุงตาย
ไปไหน
ลุงเอครับใส่ยกทรงหน่อยครับมันอนาจาร
ครับ น้องยกทรงพ่อมึงเถอะ
เอ็ม สิบหก พร้อมยิงตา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 หลบซ้ายชึบชึบชึบหลบขวาชึบชึบชึบไม่โดนแบรแบรแบรบุญเบส ไหมทำไมกูถึงไว้หนวด
ทำไมวะ
เพราะเคยไว้ใจแล้วมันเจ็บ
เฮ้ยไม่รู้แล้วแต่มึงตัดไม่ตัดคืออะไรอ่ะ
เมียงกรุณาลุกขึ้นอาแขนขวาทาบอกกำหมัดตรงหัวใจสาม สอง หนึ่งซาซาเนโยซาซาเนโยชินโซโวซาซาเนโยซูเบเตโนจิเซ ดับเบิลยู เอ อิมาโคโนโตกิโนเทมนิสเซโยซาซาเนโยชินโซโวซาซาเนโยความรักก็เหมือนปีเตอร์เซบาสถึงจะบาสก็ไม่เบสถึงจะเบสก็ไม่ได้ใจเธอถึงเธอจะได้เยสกันตัดตัด
ตัดพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยตัดขาดกับมึงนี่แหละ
โมซาล่าในภาษาบราซิลจะอ่านว่ามาซาโลคำนี้คนบราซิลจะไม่พูดกันเพราะไม่รู้แปลว่าอะไร
ว่า มาซาโลพ่อมึงเถอะมาซาโล
สัตว์อะไรรู้ตัวช้า
สัตว์อะไรวะ
เพิ่งเพิ่งรู้ว่าเขาไม่รัก
เฮ้ยสัตว์อะไรรู้ตัวช้า
แอบชอบเพื่อนมาตั้งนานแต่ดันถูกเลื่อนสถานะจากเพื่อนเป็นเพื่อนสนิท
เนี่ยกูกลายเป็นไอสัตว์ช่องคำคมไปแล้วตอนนี้
ความรักของเธอกับฉันก็เหมือนฮีกับควย
เอาแล้ว อ่าบางอันก็ไม่
ไม่คมหรอกแต่ง่วนเฉยๆ
ไม่คม
หาช่างซ่อมสกูปปี้ไอครับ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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสกูปปี้ไอ
เออ เออ กูประสาท ประสาทกูจะเด็กไอ้เหี้ยนี้ตัวหนึ่ง
รถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้สตาร์ทไม่ติดเป็นที่หัวเทียนหรือเป็นที่อะไรครับตัดตัดร้านวิว
ตัดโพ่มึงเถอะเขาจะรำคาญมึงเลยตัดตัดล้านวิว
ไม่มีหรอกคำคมความรักมีแต่คำสอนหรือฮิจานกลับมาแล้วสำคัญนั่งนานๆจะทำให้ลำไส้ด้านออปปูเลนอักเสบลุงต้องระวังตูเป้โดยการยืนพร้อมไวโอเลน
อะไรวะแปลว่าอะไรวะ
ผมมั่ว
ไม่เป็นเฮี้ยมึงว่างไอ้สัตว์แม่กูก็ฟังไปเถอะเอาตูเลนตูเลนพ่อมึงเถอะ
ไปไปตัดเลยจังหวะนี้ อ้าวกูลืมคำคม
แม่งเชิงสตรีมเมอร์ครับ
ลุงเอครับรู้ไหมครับทำไมผมถึงไว้หมออยเพราะเคยโกนแล้วมันคัน
ทำไมวะ <laughs> ถ้าไม่คันนะครับถ้าใช้ไข่กุมมิ่ง
จะให้คนเขาตัดอะไรก็ตัดแต่ลุงเอ
นะครับไม่เป็นต่อนะ นะครับ
อย่าตัดสมองก็พอแทบจะไม่มีอยู่แล้วสมอง
<laughs> แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับแทบจะไม่มีอยู่แล้ว
การหาผู้หญิงที่จริงใจก็เหมือนเลื่อนหาหนังโป๊
นะฮะไข่กุมมิ่ง ครับ
ไม่ใช่คำคมแต่ผมหาหนังโป๊ชักคืนนี้เฉยๆ
ครับ ครับผม
เอครับระหว่างน้องฟ้าใสฟิตฟิตกับป้าต้อยรวยรวยลุงเลือกอะไรครับ
ฟ้าใสฟิตฟิต
ใช่ครับน้องฟ้าใสอายุสิบสอง
อ่าฟิตฟิตไปแล้วกู ค่ากว่าหนังสังคังในใครพี่
อิจฉาปอดที่อยู่ข้างใจอิจฉาไตที่อยู่ข้างตับอิจฉาเขานะครับที่ได้อยู่ข้างเธอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย
ผมขับฮาร์เลย์เดวิชั่นมาเที่ยวขากลับรถพังจอดทิ้งไว้ขอนแก่นใครอยากได้ไปเอาเลยนะครับ
ดิวิชั่น หูยรวยจังวะ
ไม่ใช่รถผม ผมแฮกเงินบริษัทได้แต่กลัวว่าเขาจะจับได้ได้ผมจะโอนให้ลุงนะเวลาโดนจับผมจะได้ไม่เหงา
ไอ้สัตว์ ไปเอาเลยนะ
นักวิจัยชี้
ชี้
ชี้หัวพ่อเมืองเงอะอย่าเสร่อเมืองไม่ใช่นักวิจัยขอโทษครับผมด่าโนซาก้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอโง่เอ
อ่า อ่า อ่าชี้หัวพ่อมึงนะ
รถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้สตาร์ทไม่ติดลุงทำเสียงสกูปปี้ดูเพื่อทำให้รถติดหน่อยครับ ใจผมไม่ดำหรอกครับหำผมต่างที่ดำ
ขอให้รู้สิรู้
รวมถึงหำลุงเอด้วยก็ดำไม่คมหรอกแต่ดำจริง
รู้ไม่ไหว ขอให้อยู่คุณจะ ไม่ไหวจะอยู่เพราะให้เปียไปพ่อมชมเลยเนาะ
ๆลุงอวยให้ผมหน่อยครับถ้าเดือนหน้าได้เป็น manager เงินเดือน
เนี่ย
ระหว่างปอร์เช่กับบีเอ็มดับบลิว
แสนห้าให้ลุงเอหมดเลย
โอ้โห
น้อง
ถ้าไม่ได้พ่อเมืองตายแต่ที่แน่กูไม่หรอก
โอ้โห
กูอยากหรือน้อง
ลุงเอครับผมอ
โอ้ย
ชลาภูวันนี้ผมชักวูมาสิบรอบกับรูปของลุงเอแล้วครับ
มี ลุงเอครับ
โอ้
เสียงท่อรถเป็นยังไงไหนทำ
ขอบคุณที่ทำให้ผมเสร็จครับ
โอ้ย
นั่นเสียงรถหรือผีขอ
โอ้ย
ลุงเอ
ข้าวกินเอดากโบโอยะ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 
โอ้ยอาจารย์พออาจารย์หยุดท่องอาจารย์งอคงยอมแล้วอาจารย์
ขอหนึ่งแต่เบาๆว้าว จะนอนยังต้องปิดตาเขาไม่เห็นค่าก็ต้องปิดใจ
เฮ้ยแล้วแต่มึงจะตัดไม่ตัด
ใช้ชีวิตในแบบที่เราอย่าไปวิ่งตามใครเพราะมอไซค์วินมีโบกเลย
เฮ้ย อ่ามอไซค์วินมี
อย่าเพิ่งโอโหเศร้าให้กูก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ไอหัวโลออนไอหมอนเปื้อนน้ำลายไอควายเขากุดไอละมุดราขึ้นไอฟืนจุดไม่ติดไอลิควิดลบดินสอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะ
โอ้โห ควายเขากุด ฟืนจุดไม่ติด ลิควิดลบดินสอไม่ต้องรักกูน้องด่าขนาดเนี้ย
ไอสิวที่กระดอไอคอเป็นขี้เถ้าไอเต่าโดนรถเหยียบไอเขียดไม่มีขาไอหมาติดเป้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดชุดสอง